เอ้ยหลังนอนนี่เนาะ
แต่งตัวมาบอกรอให้กูอยู่รถอยู่บ้านนี่ตายละบ้านนี่รถเสียบ้านนี่โอ้ยจะมาจ้างมาได้ไหนมาแม่ฮะ
ไปแบบ ไปแล้ว
นี่แหละเดี๋ยว
โอ้ยตายตายมือกันเลยอ่ะเบิดบ้านนี่เขาสิฮอดอยู่บ่เวิร์กพอยต์มือนี่
แล้วมาเขาขึ้นนัดเขาตั้งเศร้าคุณได้
ไปไปพ่อขึ้นรถพ่อขึ้นรถ
แหมมันไม่ได้นี่ เขาทำหยังเหรอ บ่ออก รถแม่ โอ โอเอโอเอ
สีหอดเบิร์ข่อยวะล่ะ มันไม่สีไปยุ่นแต่สะพานดอนเมือง
พ่อขึ้นรถไป
เอาขึ้น
โอหมอลงมาพี่เกิน
ซึ่งมุ่งฮะ
ไปไป
ซิดในซิดในเออ
ไปมันสิบทันไปแล้วครับเจอกันที่ Workpoint นะครับที่ยี่สิบสามกับรายการ นั่นละพี่น้องรอติดตามเราไปแล้วบ๊ายบาย
พี่น้องเอ้ยพระกันฝ่าเปลี่ยนสุดบักคักมีเวลาสิบห้านาที
เหลือเวลาอีกห้านาที
ส่วนรายการต่อครับผมเป็นรายการ
พี่น้องเอ้ยทันบ่เนาะ
ครับ มีอะไรกันเสื้อพี่ อ๋อเร็ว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  ใช่นอนเห็นไหมนั่น เจ้าเขาเจ้าเขาเร็วเร็ว โอ้ยแบบเร่งด่วนมาก สามรายการมานี่พี่น้องรายการแรกผ่านไปแล้วรายการที่สองนะครับ นี่กับเต้น
ลาไล่มันจะยุ่งหมอกกีฬา
ฝากติดตามด้วยนะครับรายการต่อไปจะเป็นรายการอะไรนะครับผม รอชมรอชม
รอชมรอชิมกันเลยนะจ๊ะ
ผมตอนนี้ห้องก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพากันกินข้าวก่อนสิเข้าสตูนะครับ อยู่ที่เวิร์กพอยต์นะครับ วันนี้สามรายการเลยนะครับโตเกียวมิวสิกวันนี้
อยากทางบอสบิ๊กนะครับที่ให้โอกาสนะครับลูกตัวเดียวได้มานะครับผมออกรายการที่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับเจอกันครับ
กำลังกำลัง
สวัสดีครับพี่น้องได้สดปะครับ
บัวครับ
คลิปบอกสวัสดี
คลิปครับผม กินข้าวกินข้าวมันอยู่พอทัน
อร่อยมาก
ใช้เวลาอีกสามนาที
ของกินอร่อยมาก
พ่อแมนครูชินจังเข้ามาด้วย
สวัสดีครับ
น้องไม่จังไหม
ผู้สาวสิงคโปร์บ่
เออสาวสิงคโปร์
คนดังสิงคโปร์
ครับพี่น้องกินข้าวพี่ก็ไม่เอาพูดเรื่องอะไรพี่พูดเรื่องไปกัน ครับผมกินข้าวกินข้าวครับผม
เขาคุ้นมาครับ
แซ่บแซ่บครับ
เป็นน้ำกันครับ
เดี๋ยวก็จะอ่านรายการนะครับยังไงก็ฝากด้วยเด้อจะเป็นรายการสดนะครับ หน่อยเอาเอา โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องเจอกันนะครับผมเติมพลังก่อนนะครับผม
นะฮะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ น้องเล็กสุดนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ น้องน้ำบุญโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีครับครูชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ
สวัสดีครับแม่กุรุตโตเกียวมิวสิกครับ สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ
สวัสดีครับน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีครับก้องวายุโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีครับ น้องอุ่นโตเกียวไส้หวานครับ
มาแล้ว
ยิ้มกับช่างภาพแต่แรกแล้วว่าต้องมาแน่ๆเออ สี่ครับห้าครับ แล้วก็หกครับ โอเค ประมาณนี้นะครับท่านโจ
เทปเทปเหลือเท่าไหร่ครับ เทปเทปเจ็ดนาที
เอาเอาเก้าอี้ให้น้อง
ครับผมคอนเสิร์ตปีนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับผมแบบโชว์ใหม่ลูกทุ่งอินดี้วาไรตี้หมอลำมีครบรูปแบบทุกอย่างเลยครับผม แปด ตุลาคมนี้ฝากด้วยนะครับผมเปิดวงที่ขอนแก่นครับ
ครับ
นี่ไม่หยุดแน่นอน
ใช่
ยาว
ยาวๆติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตที่มาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับโตเกียวมิวสิกครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับ พบกันวันพรุ่งนี้ห้องข่าวบันเทิงเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโตเกียวมิวสิก
พวกเรา
ท่านครับ
พี่น้องมือนีผ้าลูกๆโตเกียวมิวสิกนะครับผมมาออกรายการนะครับผมเพื่อโปรโมทนะครับผม โตเกียวมิวสิกซีซั่นสองปีนี้กับคอนเสิร์ตโตเกียว on tour นะครับผมตลอนตลอนตลอนนะครับ ปีนี้ก็เลยพาลูกๆมาออกทีวีด้วยแล้วก็มาโปรโมทฝากพี่น้องทางเวิร์กพอยต์พี่น้องทาง ทีวีแล้วก็พี่น้องทางออนไลน์ที่รับชมรับฟังกันทุกๆวันนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เอาเพลงเพราะๆมาฝาก FC น้องสแตมก็จัดเต็มทุกคนจัดเต็มนะครับผมมาเฉพาะศิลปิน โตเกียวมิวสิกซีซั่นสองนะครับผมซึ่งก็ศิลปินที่ออก on tour กับเราปีนี้ก็เรามาโปรโมทเต็มที่น้องสแตมโอ้ยน้องแอนนี่ น้องน้ำอูนน้องยูริน้องก้องและก็น้องสกายพร้อมครับ ไปเปลี่ยนครับ ก็ไม่เป๊ะกลัว เอ ไอ จำได้ <laughs> พร้อมแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวคืนนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยววันนี้รอติดตามชมไม่ว่าจะเป็นรับชมย้อนหลังทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็รับชมสดทางทีวีนะครับ
รายการที่สามต่อไปครับผม สองผ่านไป
วันนี้ชุดนี้นะครับ ชุด โรมัน
พระฮัทอุลูดมาก
ดังหลุด
นี่รายการที่สามนะครับกำลังจะเริ่ม ผู้จริงจังพอพาม
มันจะงานด้วย
สั่งกระเจ้าอีกสุดหนึ่งมากกว่าท่าน
วางไปงานเกษียณ กำลังนะครับว้าววันนี้ ขี้กระยือขึ้นเลย
สามรายการ สู้มาก
เปลี่ยนชุดสิบห้านาทีแล้วก็
วันนี้ไม่แซวน้ำหนักลดไปห้าโล จริง
ๆสูงเยี่ยงพี่น้อง
ให้ดูชุดชุดให้ดูชุดคุณจินกับบอบบี้นะครับ
วันนี้เรามา feel แบบ
อันนี้เขาจะไปเตียน
อันนี้โรมันอันนี้หมอพราหมณ์
โรมันหมอพราหมณ์ เขาเรียกว่าโรยา
ยังไงฝากติดตามด้วยเด้อครับผมวันนี้ สามรายการพี่น้องเลี้ยวนี่ก็สิไปบอวินตอมมาเลี้ยง หลายแห้งออเดอร์เขาหมดเลย
หรือว่าเซ่ลมจะบอก
ดูทางหัวบังเงินเนาะ คนอื่นปิดวงแต่เราไม่ปิดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งกำลังนำกดมาเปลี่ยนสูตรด้วยครับวันนี้มาหาตอนนะครับเนาะ ก็เป็นรายการสดยังไงก็ฝากด้วยนะครับ